ด้านในค่ะถ้าเรายิ่งเข้าไปลึกๆนะคะ มันจะยิ่งไม่ค่อยมีอากาศหายใจนะคะ อาจจะทำให้เราหายใจไม่ออกได้นะคะ ค่ะเดี๋ยวลงบันไดชัน ยี่สิบแปด ขั้นนะคะ ค่อยๆเดินค่ะ บันไดสูงชันไม่เท่ากันนะคะ
อืม
ตอนลงเดี๋ยวชิดขวาค่ะระมัดระวังนะคะ ชิดขวาค่ะ ค่อยๆเดินนะคะ
อ๋อนี่ครับ
ระวังนะคะ
อื้อหือ
ชิดขวาค่ะ ค่อยๆเดิน
ทำอย่างกระสูงอ่ะ
ไม่ใช่ไปโดนตรงนั้นแบบ
อ๋อไม่ค่อยมีอากาศหายใจเนาะ
เชือกรองเท้าหลุดจากฝั่งก่อนนะคะ
ขอบคุณค่ะเราถือในดิพวงมาลัย
อ๋อมันร้อนเนาะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ถ้ำเขาบินนะคะ ภายในถ้ำค่ะจะกว้างห้าไร่เศษนะคะ จะมีทั้งหมด แปด ห้องนะคะ ไปกลับ ห้าร้อย เมตรครึ่งกิโลค่ะ เราจะใช้เวลาอยู่ในนี้นะคะ ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะคะ เราสามารถถ่ายรูปหรือถ่ายวิดีโอก็ได้นะคะ แต่ว่าห้ามจับหินงอกหินย้อยนะคะ เดี๋ยวค่อยๆเดินนะคะ ระมัดระวังค่ะ ค่ะ ห้องที่หนึ่งนะคะ จะชื่อว่าโถงอาคันตุกะนะคะ ห้องนี้ค่ะจะเป็นห้องรับแขกนะคะ หรือผู้มาเยือนค่ะ เดี๋ยวมองขึ้นไปทางด้านบนทางด้านนู้นจะเหมือนกับหัวช้างนะคะ
อืม
ลงมาจะเหมือนกับดอกจำปีจำปาค่ะ ถัดมาจะเป็นเหมือนกับฝักข้าวโพดค่ะ
อืมเหมือนเหมือนเหมือน
ค่ะ และหันหลังกลับมาทางด้านนี้จะเป็นเทพเจ้าสามองค์ค่ะ เป็นฮกลกซิ่วนะคะ ซึ่งจะเป็นหินงอกค่ะที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติค่ะอันนี้แล้วแต่เราจะจินตนาการเลยนะคะ
อืม อืม
ค่ะเสร็จแล้วเดี๋ยวเชิญทางด้านนี้เลยค่ะ เดี๋ยวค่อยๆเดินนะคะ
อ่า มีคนมาเที่ยวเยอะไหมครับน้องวันนี้
ก็มาเรื่อยๆนะคะ ตรงนี้ค่ะจะเป็นหินย้อยที่ย้อยลงมาจะเหมือนกับมือของพระพุทธเจ้านะคะ ซึ่งจะเป็นมือขวาค่ะที่ห้อยลงมานะคะ หรือว่าพระหัตถ์ขวาของพระพุทธเจ้านั่นเองค่ะ
อืม
ค่อยๆเดินนะคะ ระมัดระวังนะคะ ค่ะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะเข้าสู่ห้องที่สองนะคะ เดี๋ยวจะพาไปไหว้พ่อปู่ฤาษีห้องที่แปดก่อนเลยนะคะเดี๋ยวเชิญทางด้านนี้เลยค่ะ
ครับ
ค่อยๆเดินนะคะ ระมัดระวังนะคะ
นี่นี่สวยว่ะ
อ๋อเดินได้เลย ห้องที่แปดนะคะจะชื่ออุทยานทวยเทพค่ะห้องนี้จะเป็นห้องของพ่อปู่ฤาษีค่ะองค์นี้จะเป็นพ่อปู่ฤาษีองค์ใหญ่นะคะจะชื่อว่าพ่อปู่ฤาษีตาไฟนะคะให้เราตั้งนะโมสามจบค่ะเรียกพ่อปู่ฤาษีตาไฟค่ะบอกชื่อตัวเองนะคะขอพรขอโชคขอลาภหน้าที่การงานได้เลยนะคะขอเสร็จแล้วเอาพวงมาลัยไปไหว้พ่อปู่ทางด้านนู้นได้เลยค่ะ
อ๋อ อ๋อ
เสร็จแล้วเดี๋ยวสังเกตตรงนี้ค่ะจะเป็นเหมือนกับงูนะคะที่เป็นเหมือนกับบริวารของพ่อปู่ฤาษีนะคะตรงนี้จะเป็นหัวงูค่ะแล้วก็เป็นลำตัวขึ้นไปนะคะอันนี้จะเป็นหินย้อยที่ย้อยลงมาค่ะ
อืม สวยเนาะ
สวยสวย
อืม
เสร็จแล้วเชิญทางด้านนี้เลย องค์นี้ค่ะจะเป็นพ่อปู่ฤาษีองค์เล็กนะคะจะชื่อว่าพ่อปู่ฤาษีนารอดนะคะ
เออ
ค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปห้องที่สองกันต่อเลยค่ะเดี๋ยวเชิญทางด้านนี้เลยค่ะ
โอ้ถึงว่าต้องมีพัดเนาะร้อน
อันนี้หินสวยจริงนะ
เออ
ย้อยลงมาแบบ
ระวังนะคะค่อยๆเดินค่ะ
เอาเลย
ห้องที่สองค่ะจะชื่อว่าศิวสถานนะคะศิวสถานค่ะจะหมายถึงเสาหลักนะคะหรือว่าเสาหลักเมืองค่ะตรงนี้นะคะจะเป็นเสาหลักเมืองนะคะหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าศิวลึงนะคะ
ตรงนี้เหรอครับ
ค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวเราไปห้องที่สามกันต่อเลยค่ะเดี๋ยวค่อยๆเดินนะคะระมัดระวังด้วยค่ะ
เอ่ อ ผมไม่สุดอ่ะ
ค่ะเดี๋ยวทางด้านหน้านะคะจะเป็นทางก้มนะคะเดี๋ยวก้มศีรษะนะคะเรามาระวังศีรษะค่ะ
อืม ครับ นิดไม่ต้องก้ม
เนื่องจากว่าตรงนี้นะคะจะมีนักท่องเที่ยวนะคะที่ศีรษะแตกค่อนข้างบ่อยนะคะระมัดระวังด้วยนะคะก้มนะคะ ก้มค่ะค่อยๆเดินนะคะ
โอ้
ค่ะห้องที่สามนะคะจะชื่อว่าทานอโนดาตนะคะตรงนี้ค่ะจะเป็นหินงอกและหินย้อยที่มารวมตัวกันจะเหมือนกับทานน้ำตกนะคะ ค่ะและอยากรู้ไหมคะว่าทำไมถ้ำนี้ถึงได้ชื่อว่าถ้ำเขาบิน ค่ะ
ไม่รู้เลยครับ
ก็คือแต่ก่อนนะคะถ้ำนี้นะคะเคยอยู่ใต้ท้องทะเลมาก่อน สองร้อยห้าสิบ ล้านปีค่ะพออยู่ใต้ท้องทะเลนะคะจะมีเรือสำเภาของชาวประมงจีนค่ะได้แล่นเรือเข้ามาชนบนยอดเขาค่ะยอดเขาก็เลยบิ่นค่ะก็เลยเรียกว่าถ้ำเขาบินค่ะแต่พวกชาวบ้านค่ะเรียกจากถ้ำเขาบินนะคะเพี้ยนไปเพี้ยนมากลายเป็นถ้ำเขาบินค่ะถ้ำนี้นะคะก็เลยชื่อว่าถ้ำเขาบินนั่นเองค่ะ
โอ้ อืม อ๋อ อืมขอบคุณครับ
ค่ะเดี๋ยวเราถ่ายรูปก่อนได้นะคะ
คือว่าอันนี้สวยมากค่ะเลย
ไม่ค่อยเห็นเลย
โทรศัพท์ช้าๆโทรศัพท์พี่มาเลย เออใช้โทรศัพท์พี่ดีกว่า
เนี่ยถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปห้องที่สี่กันต่อเลยนะคะเดี๋ยวค่อยๆเดินค่ะระมัดระวังด้วยนะคะ
เออพี่เอาโทรศัพท์พี่ไปไหนอะ
ระวังนะคะ
อ๋อนี่อันนี้เขาก็ตัดตัดออกเหมือนกันใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ค่ะ
แสดงว่ามันย้อยลงมาถึงพื้นเลยนะ
มายายขึ้นดูข้างบนดิ
เออเฮ้ย
ดูข้างบน ดูข้างบนดิ มีเสียงน้ำไหลนะ
ระวังนะคะ
ไม่มีทางเดิน
ค่ะ ห้องที่สี่นะคะจะชื่อว่าสกุลชาติคูหาค่ะ ห้องนี้จะเป็นห้องของนกนะคะ เดี๋ยวมองขึ้นไปทางด้านบนจะเหมือนกับนกค่ะ จะมีลำตัวนะคะ มีปาก มีตาค่ะ แล้วตรงนี้นะคะจะเป็นปีกของนกค่ะ ซึ่งนกตัวนี้ค่ะจะเป็นสัญลักษณ์ของถ้ำเขาบินนะคะ เป็นเหมือนนกเขานะคะที่กางปีกกำลังจะบินค่ะ ค่ะ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราเข้าสู่ห้องที่ห้ากันต่อเลยนะคะ เดี๋ยวค่อยๆเดินค่ะ
ครับ
ระมัดระวังด้วยนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวระวังนะคะ ก้มนะคะ ค่อยๆเดินค่ะ
โหกว้างมากเลยนะ
ตรงนี้ลื่นนะคะ ระมัดระวังนะคะ ค่อยๆเดินค่ะ ค่ะ ห้องนี้นะคะจะเป็นห้องโถงใหญ่นะคะ จะกว้างหนึ่งไร่เศษนะคะ ส่วนมากนะคะที่เขามาถ่ายทำหนังถ่ายทำละครนะคะ จะเป็นห้องนี้ค่ะ แล้วก็ห้องที่หกนะคะ ห้องนี้นะคะจะมีชื่อว่าเทวสภาสโมสรค่ะ จะเป็นห้องชุมนุมของเหล่าเทพเทวดานะคะ เดี๋ยวหันหลังกลับไปแล้วมองไปทางด้านบนทางด้านนู้นค่ะ บนนู้นจะเป็นหินย้อยที่ย้อยลงมาจะเหมือนกับพระยืนนะคะ อันนี้แล้วแต่เราจะจินตนาการเลยนะคะ
เหมือนจริงเนี่ย ดูที่น้องเขาส่งไปดิ
ใช่ใช่
เหมือนพระเหมือนพระปางอะไรสักอย่าง
ค่ะ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราเข้าสู่ห้องที่หกกันค่ะ เดี๋ยวเชิญทางนี้เลย
ครับอ๋อมีน้ำหยดด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ น้ำจะหยดลงมาตลอด
น้องเข้ามาวันละกี่รอบครับ
ก็ประมาณสองสามรอบนะคะ
อืม มีกี่คนล่ะหรือคนเดียว
อ๋อมีหลายคนเลยค่ะ
อ๋อมีหลายคน
ไกด์ใหญ่จะมีประมาณหกคนค่ะแต่ว่าถ้าเป็นไกด์เด็กแบบพวกเด็กเล็กๆอย่างเงี้ย จะมีประมาณสามคน
อืม มาเฉพาะวันหยุดเหรอครับ
ใช่ค่ะมาเฉพาะเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันหยุดนะคะตฤกษ์แล้วก็ปิดเทอมค่ะ
อื ม บ้านอยู่แถวนี้เหรอน้อง
บ้านอยู่แถวจอมบึงค่ะ
อ๋อครับ
ห้องที่หกค่ะจะชื่อว่ากินนอนทัศนาค่ะห้องนี้จะเป็นห้องของนางกินนารีนะคะเดี๋ยวสังเกตไปทางด้านนู้นจะเหมือนกับอูฐค่ะ
อืม
ถัดมาจะเหมือนกับจิงโจ้ค่ะ ถัดมาจะเหมือนกับธารน้ำตกค่ะ และถัดมาจะเหมือนกับฝูงเก้งฝูงกวางค่ะ และห้องที่หกนะคะจะมีห้องบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ด้วยค่ะเดี๋ยวจะพาเข้าห้องบ่อน้ำนะคะเดี๋ยวเชิญทางด้านนี้เลยค่ะ
ครับ ไปกันเลย
ค่อยๆเดินนะคะพื้นจะค่อนข้างลื่นนะคะ
พื้นลื่นนะเนี่ย
ระมัดระวังด้วยนะคะ เดี๋ยวทางเข้าห้องบ่อน้ำจะเป็นพื้นต่างระดับนะคะพื้นจะค่อนข้างลื่นค่ะระมัดระวังด้วยค่ะ
มิดลื่นนะ
ลื่นนะคะระวังนะคะ
ลื่นเลยนะเนี่ย อืมระวัง
ลื่นนะคะระวังนะคะ ค่อยๆเดินค่ะ ลื่นนะคะ
ลื่นจริง
<laughs> หินลื่นไง ถึงว่าทำไมแจกพัด
ค่ะเดี๋ยวรอสักครู่นะคะเราให้คนทางด้านในเขาออกมาก่อนนะคะ
ครับ
อันนี้จะเป็นห้องก้นถ้ำค่ะถ้าเราเข้าไปกันเยอะๆมันจะยิ่งไปแย่งอากาศหายใจกันเราอาจจะหายใจไม่ออกได้นะคะ
อืม อันนี้ลึกสุดเหรอครับ
ใช่ค่ะ
อืม
พี่ตรงนี้สวยพี่ว่าพี่ว่ามีตรงนี้ค่ะตรงนี้หน่อย
ไม่ถ่ายนะ เออ มีโทรศัพท์ โทรศัพท์อยู่ในมือเลย ตอนที่วิว